ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย ปีนี้ เป็นปีแห่ง การ ตามรอยพระยุคลบาท ด้วยทศพิธราชธรรม เราจะมาศึกษาในเรื่องนี้กัน ให้ถึงที่สุด เพื่อ เป็นการตามรอยพระยุคลบาท อย่างถูกต้อง ของพระสกนิกรทั้งหลาย ในวันนี้ จะได้บรรยาย การตามรอยพระยุคลบาท ในข้อที่ว่าด้วยศีล คือทศพิธราชธรรมข้อที่ว่าด้วยศีล ทำความเข้าใจกันในเบื้องต้น ซ้ำๆว่าทศพิธราชธรรมคืออะไร เมื่อกล่าวโดยเจาะจงก็คือคุณธรรม สำหรับ พระราชา ประพฤติกระทำให้มหาชนร้องออกมาว่า พอใจพอใจ ตามเรื่องราวของคำคำนี้ที่เกิดขึ้นมาในโลก คือผู้ที่ได้รับสมมติ เป็นผู้นำประพฤติกระทำหน้าที่ของตนจนมหาชนทั้งหลายร้องออกมาว่า ราชาราชา ซึ่งแปลว่าพอใจพอใจ ตั้งแต่การดึกดำบรรพ์นู้นมาจน กระทั่งวันนี้ เป็นคุณธรรมสำหรับ หัวหน้า ซึ่งในบัดนี้จะเรียกด้วยคำใดๆ ก็ยังมีสภาพเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้า กระทำ หน้าที่ นำ จนมหาชนทั้งหลาย ร้องออกมาว่าราชาราชาคือพอใจพอใจ และยังแถมเป็นหลักสำหรับมหาชนดำเนินตาม ให้เป็นการกระทำที่ ถูกฟ้าถูกตัว ทั้งข้างบนและข้างล่าง เข้ากันได้สนิท ส่งเสริม ให้แพร่หลายไปทั่วบ้านทั่วเมือง มีความง่ายดายเพราะว่าถูกฟ้าถูกตัวถูกบนถูกล่าง ในการที่บ้านเมืองจะมี ความสงบสุข ส่วนบุคคล และจะมีสันติภาพในส่วนสังคม เมื่อประมุขเดินอย่างไรบริวารก็เดินตาม ด้วยความเชื่อมั่น จึงเกิดความมั่นคง แก่กันและกัน นำให้เกิดความถูกต้อง ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยง่ายดายหรือง่ายขึ้นง่ายขึ้น นี่ คือใจความสำคัญของ การตามรอย พระยุคลบาท ด้วยทศพิธราชธรรม เมื่อพิจารณาดูแล้วก็เป็นเรื่องของศีลธรรม ที่มีปรมัตถธรรม เป็นรากฐาน ใจความทุกข้อของทศพิธราชธรรม เป็นได้ทั้งตัวศีลธรรม และเป็นได้ทั้งปรมัตถธรรมคือเหตุผลของศีลธรรม ที่จะเป็นรากฐานอันมั่นคงแห่งความมีศีลธรรมของมหาชน ทศพิธราชธรรมทั้งสิบประการเป็นสิ่งที่จะต้อง มีการซ้อมความจำนำความเข้าใจย้ำความเข้าใจ ให้แน่นแฟ้นอยู่เสมอ จึงต้องขอทบทวน ทุกคราวไป ทานัง เป็นการให้ ชนิดภายนอก มีผู้รับ ให้ปัจจัยแห่งชีวิต ทั้งในทางรูปธรรมและนามธรรม นี่สีลัง ภาวะปกติสงบเย็น รวมทั้งการจัดการกระทำให้เป็นเช่นนั้น ปริจจาคัง เป็นการให้ในภายใน ให้สิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตัวตน ให้โดยไม่ต้องมีผู้รับ อาชวัง ความซื่อตรงต่อเพื่อนมนุษย์ และ ความ ซื่อตรง ต่อเพื่อนมนุษย์และซื่อตรงต่อหน้าที่แห่งความเป็นมนุษย์ ตะปัง สิ่งเผาอุปสรรคเผากิเลส เผาความเคยชินแห่งกิเลสอโกทัง ความไม่กำเริบ ทั้งภายในและภายนอก อวิหิงสัง ความไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นในชีวิตอื่น ขันติ ความอดทน รอได้คอยได้ หรือความสมควรที่จะได้รับความสำเร็จ อวิโรธนัง ความไม่มีอะไรพิรุธ จากแนวแห่งความถูกต้อง เป็นคุณธรรมในชั้นปัญญา มีอยู่เป็นสิบประการด้วยกันดังนี้ ในวันนี้ จะได้บรรยาย ในทศพิธราชธรรมข้อที่สามคือศีล หรือสีลัง คุณธรรมข้อนี้เป็นตัวศีล หรือ เป็นหรือสิ่งส่งเสริมให้มีศีล คำว่าศีลเป็นภาวะปกติ และเหตุ ให้เกิดภาวะปกติ กินความกว้างไกลไปถึงพระนิพพานซึ่งเป็นภาวะปกติสูงสุดไม่มีอะไรเสมอเหมือน ศีล ทำให้พระราชา ได้รับ การร้องออกมาจากมหาชน ว่าพอใจพอใจเป็นข้อที่สาม ทำให้เกิดความรักเกิดความเชื่อฟังเกิดความไว้ใจเกิดความเคารพเกิดความร่วมมือ จากแก่กันและกันทุกๆฝ่าย ทำให้ ผิวโลก เรียบราบเป็นหน้ากลอง อย่าเพ้อตกใจสำหรับคำว่าเรียบราบเป็นหน้ากลอง ไม่ใช่เรียบราบราบเรียบด้วยระเบิดปรมาณู แต่ว่าราบเรียบโดยปราศจาก เสี้ยนน้ำหลักต่อโดยประการทั้งปวง ราบเรียบยิ่งกว่าผิวน้ำ เมื่อไม่มีลมพัด ให้ผิวโลกทั้งโลกเนี่ยราบเรียบเป็นหน้ากลอง เพราะความมีศีล แห่งคนทุกคนในโลก ทีนี้จะพิจารณากันโดยละเอียด โดยตัวพยัญชนะ โดยเฉพาะ คำว่าศีละ แปลว่าปกติ โดยเหตุ ก็เป็นเครื่องสร้างความปกติ โดยผลก็เป็นผลคือความปกติ และแม้โดยภาวะธรรมชาติเป็นอนันตกาลเป็นนิรันดรก็คือภาวะปกติ ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากๆนึกถึงก้อนหิน สักก้อนหนึ่งก็แล้วกัน หาก้อนหิน นิ่ง แล้วก็เย็น แล้วก็ไม่แส่หาเรื่อง ภาวะปกติ ดูได้ง่ายๆที่ก้อนหิน ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นคำเดียวกับคำว่าศีลก็ได้ก็ศิลาศิลา กับคำว่าศีละนี่มันก็ ถือเป็นคำเดียวกันได้ โดยพยัญชนะ หมายถึง โดยพยัญชนะแปลว่าปกติปกติ ทีนี้โดยอรรถะหรือโดยความหมาย จะได้เห็นลึกลงไปว่า ระเบียบปฏิบัติ ทั้งหลายที่มีอยู่ นี่ชื่อว่าศีละโดยปริยัติ คือวิชาความรู้ การรักษาระเบียบนั้นๆไว้ให้ได้ ชื่อว่าศีละโดยการปฏิบัติประพฤติกระทำ นี่ความสงบปกติที่เกิดขึ้นนี่ชื่อว่าศีละ โดยปฏิเวทคือผลแห่งการกระทำ ศีล ที่เป็นรากฐานของศีลทั้งปวง นั่นก็คือศีลห้า ในความหมายที่กว้าง ขอทำความเข้าใจโดยทั่วไปว่าศีลห้าเป็นรากฐานของศีลทั้งปวง จะแจกออกไปเป็นศีลสักเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้ถือความหมายให้ครบถ้วน อย่าพูดสั้นๆลุ่นๆว่าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดในกามเป็นต้น ขอใช้คำที่มีใจความกว้างขวางครอบคลุม หมด ดังนี้ว่า ข้อที่หนึ่ง ไม่ประทุษร้ายชีวิตและร่างกาย ของใคร ใคร ข้อที่สองว่าไม่ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของใครใคร ข้อที่สามว่าไม่ประทุษร้ายของรัก ของใครใคร ข้อที่สี่ว่าไม่ประทุษร้ายความเป็นธรรม ของผู้อื่น ข้อที่ห้าไม่ประทุษร้ายสติปัญญา ของตนเอง ไม่ประทุษร้ายสติสมปริดีของตนเอง ข้อที่หนึ่งไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกาย ของคนสัตว์แม้แต่ของต้นไม้ ไม่ประทุษร้ายชีวิตร่างกายนี่ทุกอย่างทุกชนิดกี่กี่ร้อยอย่างถ้ามันจะมี และไม่ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ให้เสียหาย โดยที่จะเอามาเป็นของตนหรือไม่เอามาเป็นของตนก็ตาม ถ้าเป็นการประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของเขาแล้วเป็นธรรมไม่ได้ ข้อที่ สามไม่ประทุษร้ายของรักของผู้ใด ไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องชู้สาว เป็นประทุษการประทุษร้าย ของรักของผู้อื่นแม้แต่ว่าลูกเด็กๆเขามีอะไรเป็นของรัก ของเล่นที่เป็นของรัก ก็อย่าไปประทุษร้ายของเขาเลย ข้อที่สี่ไม่ประทุษร้ายความถูกต้องเป็นธรรมของผู้อื่นโดยการใช้วาจา เป็นเครื่องมือ ข้อที่ห้าไม่ประทุษร้ายความมีสติสมปริดีปกติภาวะของตนด้วย สิ่งซึ่ง ตรงกันข้าม คือมันทำให้สูญเสียสติสมปริดี นี่โดยอัตถะ ของศีล มันมีอยู่อย่างนี้ คือมีภาวะปกติ ไม่มีอะไรอะไรซึ่งเป็นการทำให้เกิดภาวะผิดปกติ เป็นที่ตั้ง แห่งความยุ่งยากลำบาก ทีนี้มาดูค่าของศีลค่าของศีล มีค่า เป็นที่ตั้งของจิตอันแน่วแน่ จิตที่จะแน่วแน่ปกตินี่มันก็ต้องมีศีลเป็นที่ตั้ง จิตแน่วแน่แล้วก็เป็นที่ตั้ง แห่ง การเห็นการรู้การเข้าใจ สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริง ความมุ่งหมาย ที่แท้จริงถูกต้องที่สุดเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ใช้ศีลเป็นเครื่องมือซื้อสวรรค์ เหมือนที่เขาพูดกัน หรือเขาต้องการกัน ไม่ใช่เครื่องมือซื้อสวรรค์ ซึ่งได้มาแล้วก็เพิ่มความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวแล้วมันจะยุ่งยากลำบากสักเท่าไร ก็ขอให้คิดดูเองเถิด แต่ต้องมีศีลมาเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัวในขั้นต้น เพราะเมื่อไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่ประทุษร้าย ชีวิตร่างกายทรัพย์สมบัติของรักความถูกต้องเป็นธรรมหรือสติสมปริดี ใดๆของตนเอง จึงขอย้ำอีกทีว่าศีล เป็นเครื่องทำให้ผิวโลกทั้งโลกราบเป็นหน้ากลอง นี่มันเป็นภาพพจน์เท่านั้น ปราศจากเสี้ยนหนามหลักตอ ไม่เป็นที่ระคายขนแม้แต่เส้นเดียวแก่บุคคลใดๆเรียกว่าทำผิวโลกทั้งโลกให้ราบเป็นหน้ากลอง ทีนี้ก็จะได้พิจารณา ถึงปัจจัย แห่งศีล ปัจจัยแห่งศีล ก็เครื่องที่จะช่วยให้มันมีศีลนั่นแหละ ข้อแรก ศีลทั้งปวงมีความไม่เห็นแก่ตัว เป็นรากฐาน เดี๋ยวนี้ความเห็นแก่ตัว กำลังระบาดไปในโลก ทำให้โลกกลายเป็นโลกของความทุกข์ทรมาน เห็นเห็นกันอยู่ เห็นแก่ตัวแล้วก็ประทุษร้ายได้ทุกอย่าง ไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้ว มันก็ทำเช่นนั้นไม่ได้ ศีลทั้งปวงมีความไม่เห็นแก่ตัวเป็นรากฐานอันลึกซึ้ง ศีลมีหิริโอตตัปปะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง คือมีความรู้สึกที่ละอายต่อบาป เกลียดกลัวต่อบาป เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงศีลให้งอกงาม เหมือนกับว่าเป็นปุ๋ยที่ดีของศีล และศีลมีสติสัมปชัญญะเป็นเครื่องประคับประคอง ประคับประคอง ก็มีความหมายชัดอยู่แล้วว่าถ้ามีสติมีสัมปชัญญะ ก็สามารถจะประคับประคองให้ศีลนี้ดำรงอยู่ได้ ป้องกันก็ได้แก้ไขก็ได้ ส่งเสริมยิ่งขึ้นไปก็ได้ มีสติสัมปชัญญะให้เพียงพอแล้ว ศีลก็จะได้รับ การประคับประคองที่เพียงพอแล้วก็ศีลนี้มีสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องชักนำ นี่เป็นคำ สำคัญที่สุด กุศลธรรมทั้งหลายมีสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องชักนำต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องชักนำ ศีลจึงจะเกิดขึ้นและดำเนินไปถูกต้อง การที่จะมารักษาศีลนี้ถ้ามีสัมมาทิฏฐิชักนำแล้วก็จะเป็นศีลแท้ศีลจริง มิฉะนั้นก็จะเป็นศีลชนิดที่ไว้ใจไม่ได้ ถ้ามิจฉาทิฏฐิ เห็น แก่ตัว หรือว่าจะต้องการแลกประโยชน์ ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่เอาความจริงความถูกต้องความยุติธรรมเป็นหลัก ไม่มีสัมมาทิฏฐิที่มีความเข้าใจถูกต้องในการดับทุกข์เป็นหลัก ศีลของบุคคลชนิดนั้นก็เข้ารกเข้าพง รักษาศีลจนตายก็ไม่มีศีล ขอเลย ฟังไว้เถอะว่า มันเป็นไปได้ถึงกับว่ารักษาศีลจนตายก็มันไม่มีศีล เพราะว่ามันรักษาศีลโดยไม่รู้ความมุ่งหมายโดยไม่รู้ รากฐานหรือว่า วัตถุประสงค์อันแท้จริง นี่เรียกศีลมันเข้ารกเข้าพง รักษากันจนตายก็ไม่อาจจะกล่าวได้ว่ามีศีลเพราะไม่มีความบริสุทธิ์ใจ ในการจะดำรงภาวะอันถูกต้องให้มีอยู่ ก็จะพูดต่อไป ถึงว่าการรักษาศีลนี้ จะ ไม่ต้องเมาศีลบ้าศีลหลงศีล มีคนเป็นอันมากเมาศีลเมาศีลของตน อวดศีลของตน ยกตนข่มท่าน รักษาศีลเพื่ออวดคน เหมือนกับไก่ หนุ่ม ที่บ้าขนหางลวย นี่แหละระวัง ข้อที่ควรจะต้องระวังว่าถ้าศีลที่แท้จริงนั่น มันเมาไม่ได้มันบ้าไม่ได้และมันก็ไม่ต้องการจะอวดใคร และไม่ต้องการจะยกตนข่มท่านด้วยศีลของตนเอง อย่าบ้าศีลเมาศีลเลย โลกมันจะเต็มไปด้วยคนบ้ามากขึ้น มันจะเป็นคนบ้า บ้าดีหลงดีเมาดีบ้าบุญเมาบุญหลงบุญ บางคนชนิดนี้ฆ่าตัวเองตายได้ง่าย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 ๆมันว่าเล่น รักษาศีลให้ถูกต้องตามความประสงค์มุ่งหมาย ว่าจะเป็นพื้นฐานแห่งความปกติภาวะ ปกติภาวะ ในทางกายในทางวาจา ไม่มีความผิดพลาดทางกายทางวาจา แล้วก็เป็นอุปกรณ์แห่งสมาธิ ท่านมี สมาธิแล้วก็เป็นอุปกรณ์แห่งปัญญา มาพิจารณากันถึงอานิสงส์ของศีลอีกสักหน่อย อานิสงส์ของศีล ที่ พระ ผู้ให้ศีล จะบอกทุกครั้งทุกครั้งมีความสำคัญอยู่ข้อหนึ่งคือคำว่า สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลถึงนิพพุติได้เพราะศีล นิพพุตินิพพุติในที่นี้คืออะไร นิพพุติในที่นี้ มีความหมายถึงความเย็น ในความหมายเดียวกับนิพพาน ถ้าเป็นนิพพานก็เย็นเด็ดขาดเพราะไม่มีกิเลสเหลือ เดี๋ยวนี้เย็นอกเย็นใจอย่างคนที่อยู่ในโลกยังมีกิเลสบางอย่างเหลือ นึกถึงคำว่าเย็นอกเย็นใจ เพราะไม่มีความชั่วไม่มีความทุกข์ไม่มีกิเลสมารบกวน บุคคลถึงนิพพุติคือความเย็นได้ก็เพราะศีล เมื่อเย็นอกเย็นใจแล้ว มันก็ นับว่าได้สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะอยู่อย่างสงบสุข และอยู่อย่างพร้อมเสมอที่จะ กระทำความก้าวหน้า ในชีวิต เป็นพื้นฐานแห่งความเจริญก้าวหน้า ในทุกหน้าที่การงาน มีความเย็นอกเย็นใจ แล้วก็จะมี พื้นฐานแห่งความก้าวหน้า ในทุกอย่างทุกประการ จะนึกถึงคำว่าวินัย มาเป็นเครื่องเทียบเคียงบ้างก็ได้ วินัยในทั่วทั่วไปก็หมายถึง การนำไปอย่างเรียบร้อยนำหมู่นำคณะนำบุคคล นำการงานนำอะไรอย่างมีระเบียบวินัยมันก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย แต่คำว่าวินัยในส่วนสูงส่วนลึกส่วนไกลออกไปก็ยังมีอยู่คือนำออกเสียซึ่งราคะนำออกเสียซึ่งโทสะนำออกเสียซึ่งโมหะ นี่มันเป็นชั้นสูงขึ้นไป เหนือความหมายของคำว่าศีล แต่เราก็มักจะใช้คำว่าศีล ควบคู่กันไปกับวินัย ก็ได้เหมือนกัน เพ่งเพ่งเพ่งเอาผลคือ ความสงบเยือกเย็น เป็นระเบียบเรียบร้อย ในหมู่ ชน หรือว่าในโลก ขอให้ใคร่ครวญดูเถิด ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยก็ไม่มีศีลคือความปกติ เพราะมีระเบียบมีวินัยก็จะมีความเป็นปกติ คือศีล เรา อยู่กันได้ เพราะความมีระเบียบวินัย อย่างคนเขากลัวกันนักกันหนา ถ้าบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแป แล้วมันก็เหลือที่จะอาศัยอยู่ได้ ในโลกนี้ มีระเบียบมีวินัยนำมาซึ่งความปกติ นำมาซึ่งความ เย็นอกเย็นใจไม่มีความเร่าร้อนกระวนกระวาย ขอให้เราทั้งหลาย พิจารณาดูให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าศีล แล้วพากันอธิษฐานจิต ในการดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ด้วยทศพิธราชธรรมในข้อที่เรียกว่าศีลศีลข้อนี้ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อความมีทศพิธราชธรรมข้อนี้ แผ่คลุมไปตลอด ประเทศชาติหรือไปไปตลอดโลกก็ยิ่งดี ขอให้ พระราชา ผู้เป็น บรมบพิตรพระราชสมภาร แห่งประเทศไทย เป็นผู้นำ ในการมีศีล ส่งเสริมความมีศีล ชี้ชวนในการมีศีล จะให้มหาชนประชาชนทั้งหลายเป็นผู้ตาม ในความมีศีลส่งเสริมความมีศีลชี้ชวนในความมีศีล ให้ทั่วบ้านทั่วเมืองให้ทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงกระทั่งถึงทั่วโลกก็ยิ่งดี ขอให้คิดดูเถิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้อะไรจะเกิดขึ้น ผิวโลกจะเรียบราบเป็นหน้ากลองได้หรือไม่ก็ลองคำนวณดู ถ้าความมีศีลแผ่ไปทั่วโลกโลกนี้ก็จะมีผิวโลกเรียบราบเป็นหน้ากลอง ซึ่งมีความหมายจะเพียงว่าไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ไม่มีความยุ่งยากไม่มีหลักตอไม่มีเสี้ยนหนาม มันเป็นเพียงภาพพจน์ สำหรับจะได้คำนวณเท่านั้นเอง ด้วยความหวังว่าทศพิธราชธรรมข้อศีล จะมีรากฐานอันสมบูรณ์ และขยายตัวออกไปออกไปเพื่อสนับสนุน ราชธรรมข้ออื่นให้ครบถ้วน ขอให้เราทั้งหลายทุกคน อุทิศตนตามรอยพระยุคลบาทในทศพิธราชธรรม ในข้อศีล อย่างที่เป็นศีลโดยแท้จริงเถิด อย่าได้เป็นศีลชนิดที่ว่ารักษาศีลจนตายก็ไม่มีศีล เหมือนที่กำลังเป็นกันอยู่มาก เพราะว่ารักษาศีลกันแต่ปาก รักษาศีลตามขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่ได้มีปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องชักจูง หวังว่าเราทั้งหลายทุกคน ผู้นับถือพระพุทธศาสนา จะได้ยึดถือเอาหลักธรรมนี้ มา เป็น ที่พึ่ง โดยการกระทำให้มีอยู่ ให้แพร่หลาย ให้ครอบคลุมไปทั่ว ทุกหนทุกแห่ง จนทุกคนและทุกฝ่าย ร้องออกมา ได้ว่าพอใจพอใจ หรือว่าราชาราชาราชา กึกก้องไปทั่วทุกหนทุกแห่งเถิด ก็จะประสบแต่ความสุข สวัสดี มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในทุกทิศทุกทาง ซึ่งจะไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความปกติ หรือ สงบเยือกเย็นเป็นนิรันดร ขอให้เราทุกคนอธิษฐานจิต ในการดำเนินตามรอยพระยุคลบาทด้วยทศพิธราชธรรม ข้อนี้ แล้ว มีความสุขความเจริญอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ